มะระนี่สวย น่าชื่นใจจริงๆตั้งแต่ฉีดส้มแดงเข้าไปนี่ ลูกก็ดกลูกก็ใหญ่ดูยาวยาวนี่เป็นซอกเลยเนี่ย ยาวสวยผิวก็สวย แม่ค้าถึงได้ติดใจ สั่งโทรมาสั่งตลอดเลยที่ไหนก็ไม่เท่าที่นี่ กินก็ไม่ขม ส้มแดงนี่ดีมาก ฉีดได้ทั้งถั่วทั้งข้าวโพดข้าวโพดก็แก่ไม่ทันแม่ค้าก็มา กินแล้วว่านชื่นใจ
อันนี้พี่ใช้กี่ซีซีอะคะพี่ถึงได้ผลผลิตดีอย่างเงี้ย
ยี่สิบซีซี
ค่ะ
แต่ตอนเล็กก็ใส่เพิ่มขึ้นมาเลยแล้วมาหยุดที่ยี่สิบซีซี
อืม มั่นใจถึงขนาดนี้เลยพี่ว่ามันจะดกขนาดนี้
โหดกแน่นอนนี่แหละอย่างที่เห็นนี่แหละ
<laughs> อย่างที่เห็น
มาดูได้เลย เอาที่แน่ๆ
โอ้ เห็นเห็นกันจัดจะ
พูดเต็ม ใช่
อือหือ
พูดเดียวก็จะห้าว่าโหไปจกทายเอาแต่ที่สวยๆงามๆ
ของพี่ของพี่กี่ไร่คะเนี่ย
ทำมาลาไล่กว่า
ค่ะแล้วก็ทำแตงอีกเท่าไหร่คะ
ทำแตงอีกก็ไล่กว่า
อืมหนูเห็นพี่ประทับใจทั้งมะระทั้งไร่แตงทั้งถั่วฝักยาวเลยใช่ไหมคะพี่ โอ้สวยมาก
ทั้งแตงทั้งมะระทั้งถั่วฝักยาว
เนี่ยค่ะ
แล้วก็ข้าวโพดข้าวโพดฉีดแล้วว่านคนกินติดใจ
อืม
ติดใจข้ามเลื่อยข้าวโพดแก่ยังข้าวโพดแก่ยังข้าวโพดก็ไม่ยอมแก่
ค่ะ
แก่ไม่ทันใจคนกิน
เขาเรียกว่าพ่อค้ามาจองกันเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่
อืมนี่คือ
ไม่ทันใจคนกิน
ค่ะนี่คือสุดยอดของผลงานสมแดงนะคะ
จ้า
จากสวนแท้ๆจากไร่แท้ๆเลยที่เรามาติดตามผลงานกันนะคะใช้สมแดงแล้วดียังไงประทับใจยังไงแล้วก็ลดต้นทุนไปได้เยอะใช่ไหมคะประหยัดเนาะค่ะนี่คือผลงานสมแดงค่ะ อันอันนี้พี่หน่วยเก็บได้ทุกวันไหมคะเนี่ย
เก็บทุกวัน
อืม
ถ้าเก็บวันเดียวพร้อมกันเลย โอ้โหทำไม่ทัน
ทำ ก็จะ
ต้องเก็บทยอย
จริงๆแล้วพี่จะทำทันอะไรเนาะทั้งไร่แตงแล้วก็ เอ่อมะระแล้วไหนจะโอ้โหนี่ดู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 พี่ดูสวยมาก
เห็นไหมอ่ะเป็นกุ้มเป็นก้อนเลย
อืม นี่นี่นี่ขนาดพี่พี่เก็บไปแล้วเมื่อเช้าใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
ว้าวโอ้โห
นี่ถ้าพูดถึงว่าทะเลาะแล้ววิ่งอันนี้
อือหือ
มะละชนหัวแตก
เดี๋ยว คือทะเลาะกันแล้ววิ่งวิ่งในไร่นี้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้วิ่งชนแน่
โอ้ยพี่เขาฮาดีเหมือนกันเนาะ หัวแตกมีมีเรามีสิทธิ์หัวแตกเลยใช่ไหมพี่
ใช่
โอ้โห
อ่าลองดูสิว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ยเดินมัวเดินเพลินนะ
อืม
พวกตะกิดหัวอีก
อืม อย่างนี้ทั้งหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวหวั่นไหมพี่ถามจริงๆอย่างนี้ถ้าหนาวมาพี่เอาอยู่ไหม
ไม่กลัวใช้ได้ตลอดทุกฤดูกาล
อืม
ฉีดส้มแดงใช้ได้ตลอดทุกฤดูกาลไม่ต้องกลัว
โอ้โห ขนาดนั้นเลยพี่มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ ดูดิ
ฉีดมาตลอด
อืม
ใช้มานานแล้วไม่
แต่ก็น่าจะจริงนะพี่ก็ฉีดมาตลอด
กลัว รู้แล้ว
อืม ผลงานจริงๆ ค่ะ ประทับใจ นะคะ หลังจากที่ประทับใจถั่วฝักยาว แล้วก็แตงร้านไปแล้วนะคะ ก็ยังมาประทับใจมะระอีก ไม่รักไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่ สมแดงเนี่ย
ไม่รักไม่ได้
ไม่รักไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่
สุดยอด
จะละทิ้งก็ไม่ได้เหมือนกัน
อืม สมแดงเนี่ยทำให้คนปลดหนี้ได้นะคะ เพิ่มพูนผลผลิตประหยัดต้นทุนเนาะ สุดยอด ยกมือให้สมแดงหน่อยค่ะพี่นวย
เยี่ยม
โอเค
สองมือเลย
ขอบคุณค่ะ